มาถึงคู่พ่อบ้านนี่ปาฏิหาริย์นะครับ มามืดครับสีเขียวพ่อบ้านนี่พามาดูครับสีฟ้าคนที่หนึ่งยิงเข้าหรือไม่เข้า ยิงครับไม่เหลือครับหมายเลข
ตัวนี้ออย่อเลย
อ่าสีเขียวหมายเลขสิบครับคนที่หนึ่งเข้าหรือไม่เข้า โอ้ยไม่เหลือครับเข้าเหมือนกันครับอ่าหนึ่งประตูว่าจะเข้าหรือไม่เข้า
โอ้ยอะไรมาตามตาม
อ่า
ข่อยเมื่อยตั้งแต่เสียลูกที่สามแล้ว
ยิงไปแล้วนี่โอ้ยไม่เข้าครับผู้รักษาประตูปัดออกมาโอ้โหยโอ้ยขอสัมผัสมือหน่อยโอ้เยี่ยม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 คนที่สองของสีเขียว
ไปลูกแรก
มาดูครับยิงเข้าหรือไม่เข้า
ได้คุยเลย
ยิงลูกนี้โอ้โหไม่เหลือครับ สีเขียว คนที่
ที่นี่เนี่ยตาตาหนึ่งอาทิตย์ถ้ากูยิงเขาให้ครึ่งหลัง ที่นี่นี่จำไว้เลย
มาดูครับ หมายเลข33 ของทีมสีฟ้า เข้าหรือไม่เข้า
สำคัญ
ยิงลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โหยิงแรงหมายเลขหกครับ
มันใจมันใจมันใจ
นี่คือเฮียหนวดครับเฮียหนวด
เสียมาเด้อค่ะวิดีโอน่ะ เสียมาเด้อ
เป็นโค้ชผู้ฝึกสอนประชาชนดงใหญ่ครับ
เอ้ย
มาดูครับว่า
ไปเบิ่งภาพ
เข้าหรือไม่เข้า
มันใจมันใจมันใจ
ยิงครับไม่เหลือโอ้ยหมายเลขหกครับ
ปีหนึ่งคุย
เฮียหนวดรู้จักเฮียหนวดหมายเลขหกครับ
อันจะออกก็ว่าออก
ไป ปฏิหารย์สีเขียว
ห่าง
อยู่ที่สีฟ้า เอาขอแรงใจสีฟ้าหน่อยยิงเข้าหรือไม่เข้าลูกนี้
เตะกระแทกห่างห่างศอกนี่ห่างเสาศอกนี่มันจะพอดี มันจะเหยียบเสาเขาพอดี
ทำไปได้
โอ้ยสีฟ้ายิงไม่เข้าครับโอ้ยอ่าลงคาถาให้มาดู
ว่านับแล้วนี่
เราเข่าสามแล้วใช่ไหม ครับผมถ้ายิงเขาชนะ
อ่าเอา
แต่ถ้าไม่เขาสองลูก
ลูกนี้สมศักดิ์อุมาโนครับหมายเลขสิบเอ็ด
เขายิ่ง
ของหลังของทีมสีเขียวครับรับหน้าที่เป็นผู้ชี้ชะตา ให้กับสีเขียว เข้าหรือไม่เข้า
ตัวสุดท้ายดิ
ยิงลูกนี้โอ้ยไม่เข้าครับลูกนี้โอ้ย
นักเลงยิงยิงมันตะไคร่เกือบขาด
เอามาดูครับเข้าไหมลูกนี้
ใจมันใจ
ผมบอมันตะไคร้มันบ่เป็นหยังแล้วมันเขาอีลูกนั่นน่ะ
เรียกว่าหายใจรดคอ
ผมก็เลยบ่เถียง
ยิงลูกนี้โอ้โหยไม่เหลือครับเอา
ถ้าเอาเขาก็จบ
มามาดูคนต่อไปนะครับของ
ถ้าเราเขานี่จบเลยไง
จบเลยจบเลย
ทีมสีเขียว คนที่ห้าครับ
เดี๋ยววันหลังว่างๆมาได้ผมจะสอนยิงโทษให้เด้อ
หมายเลขสิบหกครับ
แชมป์ไปแชมป์
เข้าหรือไม่เข้า ยิงลูกนี้โอ้โหยไม่เหลือครับสีเขียวหมายเลขหก